นี่ก็ชอบมากมีพงมีพัด
เอาเรื่อง
ไปเลย
ญดา แม่นาคมาไหมคะลูก
อย่าพูดอย่างนั้นแต่จะบอกว่าตอนที่อ้าว
อ่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ไฟมา
ไม่คือมันไม่ใช่เรื่องอะไรแต่คือ ตอนเมื่อกี้นี้แต่งหน้าอยู่ใช่ไหมคะแล้วหนูก็เปิด เอ็ม วี เพลงเพลงที่หนูร้องอ่ะในเรื่องแล้วคือช่างแต่งหน้าหนูก็ถามว่าเฮ้ยทำไมเพลงมันเศร้าจังมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็เลยเล่าเรื่องย่านาคให้ฟัง แล้ว
ไม่มีอะไร
เล็กไม่มีอะไร
ของหล่น
มือไม่อ่อนมือไม่อ่อนก็ก็เลยเล่าเรื่องย่านาคให้ฟังแล้ว อยู่ๆไฟมันก็ดับดับติดติด เลยอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็
ปกติ ก็ยังไม่มียังไม่มีเวลาเลยเพราะตั้งใจว่าเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะตั้งจิตเป็นสมาธิแล้วบอกย่านิดนึงว่าแบบเออหนังจะเข้าฉายแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนถ่ายทำอะไรยดามันมีอะไรแปลกๆไหม
ไม่มีอะไรแปลกๆแต่ว่าคือตอนที่หนูไปไหว้อะหนูไปบอกว่าแบบย่าคะหนูขอให้แบบ ถ่ายหนังเรื่องนี้ราบรื่นแล้วมีความรู้สึกอะไรที่ย่าอยากจะถ่ายทอดผ่านหนูอะไรเงี้ยก็ขอให้หนูได้รับรู้นะให้หนูถ่ายทอดให้คนดูได้รู้อะไรเงี้ยค่ะ ก็มีบางฉากที่ เป็นฉากท้ายๆของเรื่องแล้วที่เหมือนแบบย่านาคเขาต้องสารภาพกับทุกคนแล้วก็เป็นการแบบ บอกความรักของย่านาคที่มีต่อพ่อมากอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่เขารักกันแบบ รักรักอ่ะมันรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยด้วยความที่เราเป็นนักแสดงคนหนึ่งเราก็ถ่ายทอดในระดับหนึ่งที่เราพอจะเข้าใจตามความเข้าใจนักแสดงอะไรเงี้ยแต่ฉากนั้นมันพาหนูไปในจุดที่แบบหนูควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้
อาการมันเป็นยังไง
เอออาการมัน
ควบคุมที่บอกว่าควบคุมไม่ได้คือแบบ
คืออารมณ์มันพาไปแบบ feeling มันไม่เหมือนกับที่เรา ตีความเอาไว้
แล้วเราถอดถอดความรู้สึกตรงนั้นออกไหมหลังจากที่มันคัด
พอคัดปุ๊บว่าทุกอย่างแบบกลับมาเป็นปกติแล้วตัวหนูเองอ่ะก็เซอร์ไพรส์ที่แบบ ว้าวแบบ
ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมเราเล่นเก่งจัง
อันนี้คือ
ภูมิใจเลย
ค่ะ
เช็คเดียว
ใช่
แล้วไปดู recheck ในมอนิเตอร์ต่อ
ยังไม่ได้เห็นเลยค่ะ
อ้าว
วันนี้แหละจะได้เห็นครั้งแรก
อ๋อนั่นคือ take เดียวที่
จบเลย
อ๋อ
แล้วมีคนอื่นทักไหมว่าเราแปลกแบบว่าตอนที่เรา
พี่คริสพี่คริส พี่คริสค่ะก็พี่คริสบอกว่าแบบ คือเขารู้สึกมากๆเลยกับฉากนี้โดยที่เขาก็ ก็อินมากๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พี่คริสไม่ได้รับรู้ถึงความผิดปกติว่าแบบเฮ้ยนี่ไม่ใช่ยาหรืออะไรเงี้ยมันไม่ได้ขนาดนั้น
ไหนก็พูดเรื่องการแต่งแล้วอีกเรื่องนึงขออนุญาตถาม
สัญญาไหนคะ สัญญาสายใจ
สัญญาใส่ใจแล้ว
สัญญา
อะยังไงล่ะ
ช่อง
เพราะหลายคนเริ่ม
อัปเดตหน่อย
โอ้ยไม่ต้อง
มัน ใจ
สงสัยยังไงคะยังอยู่อีกหลายปี
โอ้
<laughs> สัญญายังไม่หมดเลยค่ะ
เออ
รักช่องสามมากค่ะพี่ดิว
เพราะเห็นหลายหลายคนเอ้ยเริ่มอัปเดต ต้องเจอหน้าต้องถามไงว่า
เออ
เออเหลือเยอะเหลือน้อยเหลือแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ยังอยู่นี่จะมีผลงานช่องแล้วเนี่ยเพิ่งปล่อย teaser ไป
นี่
เออ
ซีรีส์ sapphic ที่ทุกคนตามหาไง
เออ
คือหลายคนก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่อยากจะเล่น
ใช่ใช่ค่ะ คือที่หนูเคยให้สัมภาษณ์กับพี่ๆก่อนหน้านี้ว่ามีติดต่อมาแบบเยอะแนว sapphic อะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจรับสักที เพราะว่ารอพี่ดิวเนี่ยแหละค่ะ
โอ้ เราคุณดิวเคาะมานะคะ
ใช่ ใช่ค่ะขอบคุณพี่ดิวมากๆเลยค่ะ ที่ให้โอกาสใช่ ได้เล่นกับ กับกับ
กับ
กับแทน
เออ
ก็ แทนเข้ามาเจอกันครั้งแรกก็คือเซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าแทนยังไม่มีผลงานในวงการมาก่อนเลย นี่คือแบบเรื่องแรกของแทนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูแกะกล่องเขาเลย
เออ โอ้เสียคำรักก่อน แกะกล่อง
แกะ
แกะ
เลย
กล่อง
กล่องแกะกล่อง
เออแกะกล่อง
แกะด้านไหน
แกะกล่อง
เลยเออ
บ้างนะ แกะด้านไหนบ้าง
แกะได้ไหนวะ
ก็แกะกล่องให้เขาสำหรับด้านการแสดง
อ่า อ่า
เราเรามีมุมมองยังไงว่าพักหลังมาคนที่มีสัญญาช่องแบบเนี้ยสามารถไปร่วมงานกับค่ายอื่นๆได้มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วอะ
ใช่ก็หนูว่าคือสมัยนี้มันมีผลงานที่หลากหลาย มีงานที่แบบหลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นโอกาสที่ดีของนักแสดงเลยที่ที่ทางช่องหรือทางต้นสังกัดอนุญาตให้แบบเราได้สามารถไปรับงานในรูปแบบที่มันแตกต่างไปจากที่เราเคยรับมาก่อนหน้านี้แล้ว เป็นโอกาสที่ดีมากค่ะ
อย่างที่เมื่อกี้ยาบอกว่าคือเหลืออีกหลายปีคือเพิ่งต่อไปหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ
ที่มีภาพร่วมเฟรมกับคุณดิว
ใช่ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นวันที่เอ่อถ่ายอ๋อวันนั้น fitting ค่ะ
อ๋อ
วันนั้น fitting ซีรีส์
อะไรทำทำให้ตัดสินใจที่จะต่อสัญญากับช่องต่อ
เพราะว่าหนูก็ตั้งใจจะอยู่จริง ๆ สัญญาก็ยังยังยังคงอยู่นะคะ อันเดิมแต่ว่าก็ต่อสัญญาไปด้วย เพราะว่าหนูคิดว่าอยู่กับช่องก็ช่องให้โอกาสที่ดีแบบเยอะมาก หนูก็ได้แจ้งเกิดจากละครของช่องด้วยอย่างขวัญฤทัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้คิดจะไปอยู่ที่ไหน อยู่ที่นี่ก็ happy ดีแล้ว
ขออนุญาตถามว่าต่อกี่ปี ใบได้ไหมอ่ะใบได้ไหม
ให้เลขเหรอ
เออให้เลขอ่ะให้เลขให้เลข
ขออนุญาตอุบไว้ดีกว่า
อ๋อ อ่ะพี่เห็นนิ้วนะลูก
แสดงยาวนาน
พี่เห็นนิ้วนะลูก
มือ
เป็นเป็นเพราะมันมีทางเป็นเพราะมันมีทาง
นี่ก็ว่าอยู่นะเนี่ย
เออ
เลือกมันมีโอกาสที่แบบว่าเราร่วมกับค่ายอื่นๆได้เราเลยต่อ
จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะช่องอะค่ะเอ่อให้โอกาสหนูเยอะมาก อย่างคนจะเห็นหนูเล่นซีรีส์ของ Netflix บ้าง เล่นภาพยนตร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหนู happy มากที่แบบช่องให้โอกาสหนูได้รับงานที่มันหลากหลาย
ค่ะ
มาตั้งแต่ตอนแรกเลยที่เซ็นสัญญาอย่างเงี้ยค่ะ
เหตุผลนี้ไหมทำให้เราเลือกที่จะต่อ
เหตุผลนี้ด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
ได้เลยค่ะ
อินเสิร์ต
ครับ
ร้อนไหมลูก